สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อูพาทุกคนมาดูบ้านที่โครงการหมู่บ้าน Nature Home ตรงบ้านโจดนะคะ หมู่บ้านนี้นะคะ ตอนนี้มีพร้อมขายอยู่ สาม หลังด้วยกันนะคะ เป็นโครงการเล็กๆ ที่เหมาะสำหรับคนที่อยากได้บ้านในฝันนะคะ ขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ เดี๋ยวอูจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ สำหรับคนที่สงสัยว่าโครงการนี้อยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าคุณวิ่งมาจากหนองโคตรค่ะ แล้วก็วิ่งมาทางเส้นทางบ้านหนองโจดนะคะ ที่จะไปถนนเลี่ยงเมือง ขวามือของคุณนะคะ จะมีโครงการหมู่บ้านนะคะ ชื่อ Nature Home ป้ายแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีบ้านอยู่ด้วยกัน สาม หลังด้วยกันค่ะ ที่พร้อมพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบ้านที่อูมองว่ามันน่ารักแล้วก็ราคาไม่แพงก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ได้มาลองชมกันนะคะสำหรับคนที่อยากมีบ้าน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในบ้านนะคะ หลังแรกนะคะ เป็นหลังที่มีพื้นที่มากที่สุดนะคะ แต่ละหลังคือพื้นที่ของเขาเนี่ยค่ะจะมากน้อยขึ้นกับขนาดที่ดิน แต่ว่าแปลนบ้านเนี่ยคือจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะ แต่ละหลังก็สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยเลย บริเวณรอบๆหมู่บ้านนะคะ จะเห็นว่า รอบๆบ้านจะเห็นว่ามีสนามหญ้าเขียวปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะโหเจ้าของโครงการใส่ใจมากๆเลยทำเป็นที่เก็บของข้างนอกให้ด้วยนะคะ พื้นที่ ก็มี ทำสวนรอบบ้านได้นะคะ สามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะทำสวนครัวได้นะคะ แล้วที่เนี่ยนะคะ บ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ลมแบบเย็นมากเลยนะคะ อูอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เวลาเกือบเที่ยง ลมพัดแบบเย็นตลอดเวลาเลยค่ะ ประตูรั้วของเขานะคะ ก็ออกแบบมาอย่างดีเลยค่ะ เป็นประตูรั้วที่ สวยนะคะ ดูเข้ากับตัวบ้านสีขาวตัดกับสีดำค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในด้านในนะคะ ของโครงการนี้นะคะ คือที่เนี่ยจะมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ โดยที่ Master Bedroom ของเขาเนี่ยก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ แล้วก็มีครัวที่อุชอบมากเลย เป็นครัวที่เหมือนกั้น partition เหมือนอารมณ์แบบอยู่คอนโดมิเนียมเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่ามันดู น่ารักแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ที่นี่นะคะ ประตูหน้าบ้านของเขานะคะ จะเป็นกระจกนะคะ แล้วก็สไลด์แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นกระจกแล้วก็สไลด์นะคะ ข้างในก็ปูกระเบื้องเอาไว้ค่ะ โดยที่ตัวกระเบื้องเนี่ยก็เป็นสีขาว มีลวดลายเขาเรียกว่าอะไรแกรนิโต้ใช่ไหม แล้วก็บริเวณด้านข้างของบ้านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีในส่วนของ ประตูสไลด์ที่สามารถออกข้างนอกได้ แล้วทำให้ตัวบ้านเนี่ยโล่งแล้วก็โปร่งมากขึ้นนะคะ ฝ้าเพดานที่เนี่ยคือเจาะหลุมนะคะ เป็นฝ้าหลุมค่ะ ทำให้บ้านดูมีความ หรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ครัวที่อูบอกว่าอูชอบนะคะ จริงๆแล้วมีเตาแก๊สให้นะคะ แต่พอดียังไม่ได้ยกมาติดนะคะ แล้วก็ครัวเนี่ยมีความโล่งความโปร่งค่ะ คือทำให้กำจัดกลิ่นได้ง่าย และที่อูบอกว่านี่เห็นไหมคะ เขาทำประตูสไลด์เอาไว้ให้แบบนี้ค่ะ อารมณ์เหมือนคอนโดมิเนียมเลย ตอนที่อยู่คอนโดมิเนียมเขาก็จะมีสไลด์ประมาณนี้ไว้ให้นะคะ เพื่อกันกลิ่นกันทุกอย่างออกมานะคะ แล้วเวลาที่ทำกระจกอย่างเงี้ย ข้อดีของมันก็คือมันดูไม่ทึบค่ะ เนาะ เป็นการจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆเลย นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังบ้านของเขานะคะ นี่ ก็จะมีพื้นที่ซักล้าง มีพื้นที่ด้านข้างนะคะ ซักล้างแบบนี้ค่ะ มองเห็นถนนนะคะ ด้านหลังนี่ยังเป็นทุ่งนาอยู่นะคะ นี่ แล้วก็มีสามหลังเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือพื้นที่ด้านหลังบ้าน นี่มีห้องนอนตรงนี้ด้วยนะคะ ที่จะมองเห็นหลังบ้าน ห้องนอนมีสามห้อง เป็นห้องที่อยู่ฝั่งเดียวกันทั้งหมด เดี๋ยวอูจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่นะคะ ถ้าเดินออกมาจากห้องครัวนะคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีห้องน้ำค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์นะคะ ก็เป็นสุขภัณฑ์ที่ มีคุณภาพนะคะ มีติดกระจกให้นะคะ ตกแต่งผนังให้นะคะ สูงขึ้นไปจนถึงฝ้าเลยค่ะ แล้วก็ใช้สีที่อุ้มมองว่าเป็นคลาสสิกนะ ทุกวันนี้หมู่บ้านจัดสรรน่ะ ที่แบบราคาแพงๆนะคะ จะชอบใช้แบบสีประมาณอย่างนี้เนาะ คือตกแต่งได้สวยเลยค่ะ แล้วก็ตรงในห้องนอนนี่คือห้องนอนที่อยู่ด้านหลังสุดนะคะ ที่อยู่ติดกับหลังบ้านนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนประมาณนี้มีหน้าต่างนะคะ ที่เป็นบานใหญ่นะคะ มีช่องลมให้นะคะ ก็จะสามารถทำให้แบบห้องอะโปร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายเทระบายอากาศได้ดีเนาะ นี่คือห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ใกล้กับห้องน้ำนะคะ แล้วก็อยู่ตรงหลังบ้าน แล้วห้องนอนที่สองตรงนี้ก็อยู่ติดกันเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีกระจกด้านข้างนะคะให้ อ๋อ แล้วฝ้าที่เนี่ยคือสูงมากค่ะ จากที่อุ้มมองด้วยสายตาเนี่ยอุ้มว่ามีสามเมตรกว่าเลยแหละ คือฝ้าสูงมากทำให้บ้านดูโปร่งโล่ง จุดหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยอุ้มมองว่าแบบดูสบายมากก็เพราะด้วยความที่ฝ้าเขาสูงนี่แหละค่ะ พอฝ้าสูงมันจะทำให้เราอยู่บ้านแล้วดูไม่อึดอัดเนาะ นี่คือห้องนอนที่หนึ่งเมื่อกี้ที่โชว์นะคะ นี่คือห้องนอนที่สอง แล้วนี่ค่ะ คือห้องนอนที่สามซึ่งเป็น master bedroom นะคะ ชอบสีประตูเขาอะมันทำให้บ้านดูแบบสะอาดตาเนาะ แล้วดูแบบลักษณะของลูกบิดประตูสิคะ นี่คือ ทำให้เห็นว่าเจ้าของโครงการเนี่ยคือเขาใช้ของดีนะ แล้วก็พิถีพิถันทุกขั้นตอน ห้องนี้จะมีความสว่างนะคะ มีช่องลมสองช่องนะคะ มีหน้าต่างด้านหน้า ซึ่งเชื่อมกับโรงจอดรถทำให้สามารถมองเห็นได้ว่าใครไปใครมาเลยนะคะ แล้วก็ มีจุดปลั๊กไฟ เตรียมเสียบสายทีวีสายอินเทอร์เน็ตอะไรเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นที่แต่งตัวได้ เขาจะกั้นเป็น เป็นเหมือน partition เล็กๆเอาไว้เห็นไหมคะ ก็จะเหมือนกับแบ่งโซนให้เป็นที่แต่งตัวอารมณ์แบบ walk in closet ได้ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ สีจะเหมือนกันทั้งบ้านเขาคุมโทนมากเลยค่ะ สีออกสีเทาแล้วก็ขาวนะคะ มันทำให้ดูแบบคลาสสิก แล้วก็มีอ่างแบบนี้ให้นะคะ มีสุขภัณฑ์ บริเวณ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็คือจะแบบโซนเปียกโซนแห้งจะยกพื้นต่างระดับกันเพื่อให้น้ำไหลเวียนได้โดยง่ายเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom นะคะ บริเวณหน้าบ้านก็ดีคือลมดีมากเลยค่ะ บ้านหลังนี้หันหน้าทางทิศตะวันออกนะคะ ทั้งสามหลังเลยหันหน้าทางทิศตะวันออกค่ะ นี่คือบริเวณด้านข้างนะคะ ซึ่งบริเวณด้านข้างตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมี เหมือนกับเป็นชานระเบียงเล็กๆนะคะ นี่ถ้าแบบขุดบ่อปลานี่จินตนาการหรอว่าขุดบ่อปลาเล็กๆแล้วนั่งหย่อนขาเล่นเนี่ยได้เลยนะเนี่ย <laughs> หรือว่าถ้าใครแบบชอบดีไซน์แบบไหนก็สามารถทำได้เลยนะคะ ค่ะ จากที่ดูรายละเอียดไปทั้งหมดนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ราคาแบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็ราคานี้นะคะ บนที่ดินขนาดมาตรฐานคือ ห้าสิบห้า ตารางวา ทีนี้ที่ดินเพิ่มลดนะคะ มันจะมีอยู่ สาม หลังใช่ไหมคะ หลังที่อู้ยืนอยู่เนี่ยจะที่ดิน หกสิบเอ็ด ก็จะเพิ่มมาอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน ต่อตารางวาคูณหก ก็จะประมาณ เก้าหมื่น ก็สามารถที่จะบวกราคาไปจาก สองจุดเจ็ดเก้า ได้เลยค่ะ แปลนบ้านทุกหลังเหมือนกัน เพียงแค่ว่าที่ดินต่างกัน หลังที่เล็กที่สุดคือหลังที่อยู่ข้างในนะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ตารางวา หลังถัดมาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด ตารางวา ส่วนหลังนี้จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ตารางวานะคะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ ใครที่ติดต่อเข้ามาแล้วอยากจะลองยื่นกู้ดูนะคะ อยากจะลองประเมินเครดิตดูสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอู้ดูแลเรื่องสินเชื่อให้ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พิเศษนะคะ ภายในปีนี้นะคะ มีของแถมให้ฟรีถึง สิบสอง รายการดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ หนึ่งนะคะ ก็จะทุกหลังเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยนะคะ ชั้นเดียวตอกเสาเข็มทุกยูนิตค่ะ สอง วางลายกำจัดปลวกไว้รอบบ้านเลยค่ะ แล้วก็สามนะคะ เราจะติดแท้งน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรให้นะคะ แล้วก็มีปั๊มน้ำออโตเมติกให้ หนึ่ง ตัวนะคะ ห้า คือผ้าม่านค่ะ หก ให้เครื่องทำน้ำอุ่นฟรี สอง เครื่องนะคะ เจ็ด ก็คือแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู หนึ่ง เครื่องนะคะ แล้วก็ แปด คือเคาน์เตอร์ครัวพร้อมเตาแก๊ส ตัวเตาแก๊สเดี๋ยวมาติดให้นะคะ แล้วก็มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟปลูกหญ้าให้ด้วย และที่สำคัญค่ะ ฟรีค่าโอนค่ะ เงื่อนไขดีๆแบบนี้นะคะ ให้จองก่อนภายในปีนี้นะคะ สอง ห้าหกเจ็ด ก่อน สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ จะได้ของแถมแบบที่ว่าเลยค่ะ ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาชมบ้านนะคะ นัดหมายล่วงหน้า เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มีสำนักงานขายนะคะ อูไม่ได้มานั่งเฝ้า เพราะฉะนั้นโทรนัดหมายกับอูนิดนึง เดี๋ยวอูมาเปิดบ้านให้ชมนะคะ ถ้าสนใจอยากจะดูนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่ออูได้เลยนะคะ กังวลใจเรื่องสินเชื่อ แค่ปรึกษาอูค่ะ เดี๋ยวอูดูให้นะคะ คิดถึงบ้าน คิดถึงที่ดินที่ขอนแก่น อย่าลืมติดต่ออูนะคะ